Five, four, three, two, one.
สรุปผลการปฏิบัติงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 นายพีรพัฒน์อภัยบรรณรักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอวิเชียรบุรีจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชนณศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลท่าโรง วันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ห้องสมุดประชาชนอำเภอวิเชียรบุรีเคลื่อนที่สู่ชุมชนณศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลพุขามีการแนะนำหนังสือน่าอ่านการสมัครสมาชิกกิจกรรมส่งเสริมการอ่านกิจกรรมอักษรคำคมให้บริการแก่นักศึกษาศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลพุขหาม วันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 นายพีรพัฒน์อภัยบรรณารักษ์และนางสาววรมิตาชนสูงเนินครูกศนตำบล มอบหนังสือบ้านหนังสือชุมชนเพื่อหมุนเวียนหนังสือให้ผู้ใช้บริการได้อ่านอย่างทั่วถึงหมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 7 ณ ตำบลพุขาม วันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ห้องสมุดประชาชนอำเภอวิเชียรบุรีร่วมกับครูกศนตำบลท่าโรงดำเนินการจัดการเรียนการสอนสอนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ตลอดชีวิตประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ห้องสมุดประชาชนอำเภอวิเชียรบุรีร่วมกับครูกศนตำบลพุทธเตยดำเนินการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ตลอดชีวิตประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอวิเชียรบุรี งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สรุปยอดนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 2567 ระดับประถมศึกษาจำนวน 48 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 388 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 530 คน รวมทั้งสิ้น 966 คน ในเดือนพฤศจิกายน 2567 กศนตำบล และครูสรชดำเนินการปฐมนิเทศนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 14 แห่ง วันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 บุคลากรสกรระดับอำเภอวิเชียรบุรี ร่วมประชุมชี้แจงโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักศึกษาที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 วันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีดำเนินการจัดโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมที่ 1 พัฒนาทักษะชีวิต ขับขี่อย่างมีวินัยห่างไกลยาเสพติด ประจำปี 2568 ณ วัดประชานิมิตร วันที่ 18-20 พฤศจิกายน 2567 บุคลากรสกรระดับอำเภอวิเชียรบุรีเข้าอบรมโครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านการแนะแนว และให้คำปรึกษาประจำปีงบประมาณ 2568 ณ โรงแรมบูรพา งานยุทธศาสตร์และการพัฒนา งานส่งเสริมภาคีเครือข่าย งานกิจการพิเศษ งานจิตอาสา งานอื่น งานส่งเสริมภาคีเครือข่าย วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นางสาวอาภิชนาด่านวิไลตำแหน่งครูเข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอวิเชียรบุรีครั้งที่ 11 2567 ณ หอประชุมอำเภอวิเชียรบุรี อาคารใหม่ วันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 นางสาววจนาช่างทองครูกศนตำบลเข้าร่วมประชุมสัญจรกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและแจ้งข้อมูลข่าวสารของทางราชการณศาลา SMA บ้านไทรงามหมู่ที่ 14 ตำบลพุเตย วันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีมอบหมายให้คุณครูถวายกฐินณวัดวิเชียรบำรุง วันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นายเจเรมีเดชครูกศนตำบลประชุมคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำร้อนณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำร้อน วันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เวลา 14 นาฬิกานางสาววจนาช่างทองครูกศนตำบลเข้าร่วมพิธีแลกเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านพุเตยหมู่ที่ 4 ตำบลพุเตย วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีร่วมเปิดโครงการเสริมสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารภายใต้โครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืนคนวิเชียรบุรีปลอดภัยใส่ใจคุณภาพชีวิตระยะต้นน้ำอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นางสาววจนาช่างทองครูกศนตำบลเข้าร่วมพิธีการประกาศวาระตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระหว่างอำเภอวิเชียรบุรีกับภาคีเครือข่ายการพัฒนาและตำบลพุเตยณห้องประชุมเทศบาลตำบลพุเตย งานกิจการพิเศษ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นางสาวเสานิตกมลอินทร์ครูชำนาญการนำคณะลูกเสือศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี งานอื่นๆ วันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีร่วมประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีเข้าร่วมประชุมบุคลากรประจำเดือนพฤศจิกายน ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 19 ถึง 25 พฤศจิกายน 2567 นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีร่วมชุมนุมลูกเสือโลก 2567 บริเวณหน้าค่ายย่อยที่ 6 ภูผาหน้าชมเมืองเหนือจังหวัดชลบุรี วันที่ 26 พฤศจิกายน 2567 บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีเข้าร่วมประชุม PLC บุคลากรณห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีเข้าร่วมการประชุมประจำเดือนตุลาคม 2567 และรับเข็มเชิดชูเกียรติผู้ที่ปฏิบัติงานครบ 10-20 ปีณห้องประชุมพิสารปิ่นมาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์